เรามีการตรวจประวัติอาชญากรรมเรียบร้อยหมดแล้ว เคยซ่อมบ้านไหมครับ เคยน้ำรั่วไหมครับ คือบางทีอะบ้านอะมันละเอียดอ่อนเนาะ แค่หาช่างอะแล้วเขาจะไว้ใจได้ไหม แล้วเขามาจากไหน เราต้องอยู่เฝ้าอีกเงี้ยครับ Comsys Solar มากกว่าการติดตั้งโซล่าครับ เรารับประกัน 10 ปี นอกจากนั้นเรายังมี Home Solution service ของเราเนี่ยรวมอยู่แล้ว น้ำหยด น้ำรั่ว น้ำซึมใต้แผง แต่ถ้ามันไม่ใช่แผงเรา เรามีค่าบริการที่ถูกกว่าช่างข้างนอก แล้วก็ไม่ต้องหาช่างแล้ว รวมถึงบริการเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับระบบไฟฟ้า เรื่องการเปลี่ยนหลอดไฟ เปลี่ยนสายไฟ เปลี่ยนปลั๊กได้เลยครับ พวกเนี้ยเรา service ให้เต็มที่ มีค่าบริการตาม rate ที่จะถูกกว่าทั่วไปครับ และที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะช่างจากที่ไหน เพราะช่างของ Comsys Solar เป็นช่างที่สังกัด Comsys Corporation Comsys Solar เองเลย เรามีการตรวจประวัติอาชญากรรมเรียบร้อยหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะเจอ 10 ช่าง เพราะฉะนั้นช่างเดียวเราเอาอยู่หมดครับ